สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินปลาโขงค่ะพี่น้อง
ต้มปลาโขงมื้อนี้ <chuckles>
ปลาโขง กินปลาโขงมื้อนี้กินกับข้าวสวยค่ะพี่น้องข้าวสวยหรือว่าข้าวเจ้าเนี่ยบ้านเฮานี่แหละ
สวยข้าวสวย
กินอยู่ริมโขง
เอาบรรยากาศริมโขงมื้อนี้
บรรยากาศริมโขงค่ะพี่น้องมื้อนี้อ่ะมาเดี๋ยวมาใส่เย็นก่อน
มามา มามาครับ
พุ่นนะ
มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้
ต้มปลามือ สดน้ำ
ชิมชิม ปลาโขงแท้เลยนี่
แซ่บ ห้องอยู่แล้วบ่ <laughs> ถามว่าห้องอยู่บ่
<chuckles>
อื้อหือโอ้โอ้
หอมเด้อ
เอาอันนั้นมาให้แหน่ติ
เอาหยัง
ส้อ
ส้มบ่
มได้บ่
เอา
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่บ่เออ บ่เป็นตอนเลย
โอ้
อุ้ยเงียงอุ้ยเงียงเงียง
เอาอันนั้นน่ะนะ
เอาหยัง
ช้อนกลาง
นี่บ่ช้อนกลางโอ้นี่บ่ช้อนกลางตักนี่บ่
เออ นั่นล่ะ
เอามาน้ำตักให้
อุ๊ยเขาสิซดเอา
บ่
<laughs> หัวนั้นไปเล่นเขาเลย มาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
เอา ช้อนกลาง มันช้อนกลางไว้กลางนี่บ่
ปลาโขงก็คือสิอยู่ริมโขงอยู่ดอกเนาะ <laughs> ว่าบ่ได้กินง่ายดอกพุ่นเนาะ
อ๋อ
โอ้ย ข้อยก็ตักเอาตอนปลามาไว้ก่อนแล้วเนาะ
อ๋อ
อ้าว เพิ่นก็มีถ้วยน้อยให้อยู่เนาะ อะ
ใส่กับบรรยากาศ ริมโขงดีเด้อมื้อนี้
ฟังเสียงน้ำไหลไปนำ
เดืองเดือง
โอ้ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวเจ้า
ข้าวสวย <chuckles>
ต้มใส่ผักกะแยง มันเฮ็ดรสชาติแบบต้มยำ
แซ่บเด้อแนวนี้รสชาติ
ต้มยำปลาโขง เปลี่ยนบรรยากาศ ฟังเสียงน้ำไหลไปนำ โอ้
ผักกะแยง
ผักกะแยงแห้ง ผักกะแยงแห้งยังมีเด้ หอม หอมห่วยๆอยู่เด้ โอ้
จัน
เป็นบ่ บรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นกำลังจะตกดินแล้ว
ลมพัด เป็นสิหนาวๆเนาะ <laughs> ริมโขงนี่เนาะ
แม่นบ่
เออ
ข้อยว่าข้อยร้อนอยู่
โอ้ เนี่ยร้อน
<laughs> เจ้าแปลกสิมาหนาว
ว่าวัน บ่าวกำว่าหนาวว่าซั่นแต่น้อยว่าร้อน นี่ครับว่าเนี่ยเนาะ โอ้ ลืมเอาถ้วยน้อย เจ้าถ้วยน้อยมาให้อยู่เนาะ เฮาก็บ่ได้เบิ่งที่แรง
ยกใส่เอาได้ไหม ใส่สองมือให้เป็นประโยชน์นะ
เออ
โอ้ ตอนนี้ตอนใหญ่เติบ ข้างหน้า ข้างหน้ามันเป็นสวนดอกไม้ แต่ว่าดอกไม้เพิ่นแบบว่า ยังบ่ทันใหญ่ก็มี ปลูกแก่แล้วก็มี แต่ว่าบ่นั่งกินอยู่อันริมสวนดอกไม้ <laughs> มานั่งกินอยู่ริมโขงเอา
เอาบรรยากาศริมโขง ว่ากินปลาโขงเนาะ
อิหยัง ป๊าด อื้อหือ ตอนบักใหญ่ พู้นตอนนั้น ข้อยให้เจ้า โอ้ย น้ำต้ม
เอาให้ข้อยบ่
ว่าแม่นน้ำต้มสิเบิดไปก่อนหมู่
ต้มมันแซ่บเลยเนาะ
อืม โอ้ ที่จริงส้อมช้อนก็มี แต่ว่ามักใส่บ่วงเทื่อเดียวโลด
ตอนใหญ่เลยอุ้ย
เอาโลด
อื้อหือ อร่อยเนาะ
<laughs>
โห
ให้เอาโลด
อ๋อ
ก็ได้ล่ะ
มันตอนน้อยครับ ให้เบิ่ง
<laughs> ซดน้ำหลาย อืม
นี่ บรรยากาศ ยอมรับว่าบรรยากาศดีเรื่องมื้อนี้
กินข้าวนอกบ้าน แต่ว่ามานี่ก็บ่ได้ไกลค่ะพี่น้อง แต่น้อยมา เพราะว่าอยู่ริมโขง อยู่อิหยัง บ้าน มันมุงเขียว ผู้เจ้าลงไปเบิ่งจะเห็นบ่เขียวๆน่ะคืออิหยัง
เฒ่าเฒ่า
อยู่ข้างล่าง
เฒ่า อยู่ข้างล่างเป็นเฒ่า
ยกถ้วยน้อยซด
อื้อฮือ
อื้อฮือ ปลาโขงเพิ่นน่ะว่า ปลาโขงแท้อยู่ เพิ่นว่า จักตั๋วบ่ตั๋วล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ <laughs> อื้อฮือ
แซ่บบ่มื้อนี้
บรรยากาศก็ดีดี
เอาอยู่บ่น้ำ
พอแล้ว
เอาแล้วบ่ เบิดน้ำ
แต่ในถ้วยนี่ก็ยังบ่เบิดอะ อ๋อเว้ย ตอนนั้นคือบ่ลุย อุ้ยยังอยู่เลยพี่น้อง พู้นน่ะ ตอนนี้ โอ้ <laughs> ตากิ่งกันมา อ่ะ
โอ้ แซ่บครับมื้อนี้ มากินปลาโขงอีหลีมื้อนี้ นั่งใส่ริมโขงเลยครับนี่ทางหลังนี่ แม่น้ำโขงครับ เพราะว่า มากินข้าวข้างนอกครับมื้อนี้ เอาบรรยากาศ
รับลม รับลม โอ้ เพิ่งแนมเห็นสวนอยู่ข้างกันนี่เพิ่นก็ ปลูกเทิงมะเขือ มะเขือเทศเป็นหยังคือหลายติอยู่ริมโขงเนาะ เพราะว่าอยู่เลาะโขงนี่ ที่กระแตน้อยผ่านมาที่เห็นก็คือเพิ่นปลูกมะเขือเทศหลาย เพิ่นปลูกหลายอีหลีแถวนี้ เอ้า มื้อนี้ เอาให้บายกำเว้าต่อ
มื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามรับชมตลอดมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมกับกระแตน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ